ฮะ
You can throw it now.
โว้ โควิดรอบนี้คนไม่เยอะเลยเนาะ เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าเดือนเมษา ก็จะหมดฤดูร้อน จะเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วง เงินดีนะ พนักงานตัดหญ้านี่นะ อยู่นี่นะ มันลงเนินมากเกินไปหนูก็ walk.
I'm sorry, Luna was too excited. I can't control her.
โอเค มา Mommy help.